อยากลองขับไหมฮะ
อยาก
รถแรงมันก็ต้องดัง
เฮ้ย อ๋อนี่คือจอดหน้าห้างนี้เลยเหรอ
ใช่แล้วจ้า
อ๋อ อย่างนี้นี่เองใครว่าโลกนี้ไม่มีความเท่าเทียมวะ
อ้าวดราม่า
เราขับหนีไปเลยดีป่ะหมายถึงว่าแบบหนีออกนอกประเทศเลยได้ป่ะ
ออกใช่ปะ
ไม่ต้องออก on air นะคลิปนี้
นี่รายการอะไรครับเนี่ย และวันนี้นะครับ CarBustion ก็อยู่กับรายการใหม่ของเรา นั่นก็คือโชเฟอร์รายการที่เราจะพาทุกคนนะครับ
โชเฟอร์
นั่งรถเว่อร์ๆแล้วเราจะเป็นโชเฟอร์ให้คุณ
และเราก็จะพาไปรับแขกรับเชิญท่านหนึ่งนะครับ
ถ้าเขาอยากไปไหนเราก็จะเป็นคนขับรถไปส่ง
รถในวันนี้ก็ไม่ธรรมดาเช่นกัน เพราะว่าที่เราบอกว่ารถเนี่ยต้องเวอร์ ตอนนี้เราก็อยู่ใน Aston Martin ดี บี สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งช่องเราเนี่ยได้รีวิวไปแล้วใช่ไหมครับคุณยูจิน
ใช่ ก็อยู่ที่มุมขวาบน
คลิกเลยนะครับ ซึ่งแขกรับเชิญวันนี้ไม่ธรรมดามากนะครับ
นั่นก็คือน้องฟังนรีกุลนะครับ หรือว่าฟังฮอร์โมนนั่นเอง
frung ฮอร์โมน แอบติ่งอยู่นิดนึงนะครับ แต่ขอแอบไปก่อนยังไม่
อันนี้ผมไม่ทราบเลยนะว่าคุณติ่งน้องฟัง
เฮ้ยเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาจะเขิน
กำลังเลี้ยวเข้ามาและ อยู่แถวหน้าสีลมนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งแป๊บนึงนะถึงถึงแล้วเหรอเข้ามาแล้วเหรอแต่ว่าไม่เป็นไรเข้ามาก็จอดรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวไฟเปิดแป๊บนึงได้โอเคค่ะ
โอเคครับ
ค่ะ
คนมันมาแล้วอ่ะมันคือรถรถหรูเว้ยมันคือรถหรูแบบ รถมันแบบเตี้ย ชื่อรุ่นว่า Aston Martin เว้ย เราไปศึกษามาไปทุกคนเป็นยังไงนะตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นก็คือตื่นเต้นเอง คุณ รถอังกฤษคู่ใจเจมส์บอนด์มาทั้ง วี แปด และ วี สิบสอง ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เราชื่อ frung นะคะ มาจากช่อง laohaifrung ค่ะ วันนี้ก็เป็นเกียรติมากที่ได้มาอยู่ในช่อง
เล่าให้ฟัง
CarBustion โหรถนี่แบบ มันหอมเนาะ
ใช่ใช่อันนี้คือเป็นหนัง
เป็นหนังของวัวที่ไม่ให้ถูกกัดต่อย เพราะว่ามันอยู่บนเนินที่สูงมาก
ไม่มีแมลง
คือมันจะไม่มีแมลง
แล้วก็ขนยาวเอาวันนี้เราจะไปไหนกันครับ
วันนี้นะคะเราจะไปเซอร์ไพรส์แมวกันค่ะ
เมลก็คือ
ที่ไหนเอ่ย
รุ่นน้องรุ่นน้องพี่
รุ่นน้องอ๋อ
แอบแล้วก็เป็นแบบ
จริงๆเมลอะเป็นรุ่นเดียวกับเรานะ
เป็นรุ่นพี่อ่ะเหรออ๋อใช่ใช่
คือตอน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 อยู่เตรียมมารุ่นเดียวกัน
คือวันนี้เราจะไปเซอร์ไพรส์เมลเพราะว่าเมลเพิ่งกลับมาจากบุรีรัมย์กับโคราชไปฝึกข้างนอกฝึกโรงพยาบาลข้างนอกไง วู้อย่างเงี้ยป่ะเฮ้ยเฮ้ยเร็วเร็วเร็วจริงเร็วจริง
อุ้ย เฮ้ยติด
เฮ้ยเฮ้ย
มีมีสวัสดิ์นิดนึง
เฮ้ย เห็นป่ะรถตดรถตด
เออมีเสียง
อ่า
ได้ยินป่ะรถตด
จริงๆรถตดได้นะฮะ
ได้ยิน
ฟังรู้จัก supercar ป่ะ supercar คืออะไร
ในความคิด
ในความคิดฟังเหรอ ก็คือรถ
เออ
รถแบบแพงๆอะ
แพงแพง
อ่ะแพง
เออ
เดี๋ยวข้อแรกแพง
รถแพงๆแบบ
แพงก็ใช่
แพงแบบแล้วก็อาจจะแบบเครื่องยนต์ดีๆอะไรเงี้ยเหรอแบบว่าแบบมีสเปคที่ดี
อ่าแรง
อือฮึ
ๆแรงเออเออแรงๆอะไรเงี้ยสวยๆแบบ
แรง
รูปลักษณ์
อ่าสวยแพง
ถูก
สวยหรูอ่ะ
แรง
คือสปอร์ตกับ
คือ
supercar มันต่างกันยังไงนะคะ
มันมีความแบบเส้นบางๆกั้นอยู่ก็คือ sport car เนี่ยมันจะเป็นแบรนด์เป็นรถที่เหมือนมีความสปอร์ตมากขึ้นมีสองประตูนั่งได้สองคนหรือสี่คน
supercar คือ
อืม
sport car ที่มีอย่างที่ฟังพูดอะที่แรงแพงแล้วก็แบบรูปร่างแบบสวยงามแบบโดดเด่นอะ
อ๋อ
ก็คือเอาเป็นว่า supercar คือ upper ของของ sport car
อ่า
แต่ว่า cut point อะไม่ได้มีอะไรชัดเจนเลย
ชัดเจน
อืม
คือเป็นความรู้สึกล้วนๆว่าแบบคนหมู่มากยอมรับไหมว่าคันนี้เป็น supercar
เออแล้วอย่างแบบถ้าสมมติแบบเห็นในในห้างอะไรเงี้ยมันจะชอบมีแบบที่จอด supercar อันนี้คือแบบถ้าใครมี
อืม
supercar ก็คือสามารถไปจอดได้เลยป่ะคะ
คือเรื่องเนี้ยจริงๆเป็นประเด็นดราม่าในสังคมมากๆเลยว่าแบบใครที่ควรจะจอดที่จอด supercar ได้บ้าง
เออเพราะแบบมันก็ gray zone ใช่ไหมเหมือนที่พี่บอก
ใช่ เพราะว่าแค่แค่คันไหนเป็น supercar บ้างยัง gray zone เลย เหมือนที่จอดของห้างนั้นๆอ่ะก็ขึ้นอยู่กับเจ้าของห้างว่าเขาอยากให้ที่จอดที่ชื่อว่าที่จอด
จะให้ใครจอด
supercar เนี่ยให้ใครจอดได้บ้าง เหมือน list ที่เขาสร้างขึ้นมามันก็ ค่อนข้างที่จะมีรถที่ไม่ใช่ supercar ด้วย
อื
อย่างเช่นรถที่หรูมากๆ
ม
แต่ว่าไม่ได้เป็นรถที่แบบเหมือน
อืม
supercar อย่างเช่นแบบโรลส์รอยหรือแบบ
อืม
รถที่คันใหญ่
ฟังรู้จักคำว่าศูนย์ถึงร้อยไหม
ๆ เออ ก็คือ
แบบเร่งจากศูนย์ไปร้อยใช้เวลาเท่าไหร่
ใช่ใช่
ใช่อ่ะถูกต้อง
ก็คืออัตราเร่ง
อ่ะแล้วถ้าเกิดเอารถบ้านๆปกติเลยนะ
อืม
ก็ศูนย์ถึงร้อยอ่ะมันใช้เวลาประมาณเก้าวิสิบวิ
อย่างเร็วก็หกอ่ะรถบ้านทั่วไป
แต่คันนี้กี่วิให้ทาย เอ้ยแต่ว่าฟังทำกันบ้านมาเนี่ย
สอง
โอ้สองสองไม่ขนาดนั้น
อ๋อเหรอ
แต่สองมีนะ แต่ว่ามัน warp แล้วอ่ะ
คันนี้เท่าไหร่อ่ะ
ให้เดาก่อนเป็นเกมเดา
มันอยู่ในระดับ supercar เลยเหรอสิบอ่ะ
สิบล้าน
มากกว่านี้
มากกว่านี้เหรอโอ้ยเราอยู่อะไรที่มันแพงขนาดนั้นเลยเอาสัก
มากกว่านี้
สิบแปด
ก็ใกล้เคียง
เท่าไหร่คะ
คันนี้เปิดมายี่สิบห้า
โอ้
ยี่สิบสี่จุดเก้า
ใช่ ประมาณ
ล้านบาท
โอ
ขอบคุณ
แต่ถ้าคุณซื้อคันนี้เนี่ยตอนนี้นะฮะคุณจะได้ส่วนลดหนึ่งล้านบาททันที
้
ทีวีเล็กๆปะเนี่ย
จาก Aston Martin นะครับ
เราขับหนีไปเลยดีป่ะหมายถึงว่าแบบหนีออกนอกประเทศเลยได้ป่ะไม่ต้องออน
มีสองใช่ปะ
on air นะคลิปนี้
นี่รายการอะไรครับเนี่ย
โอ้อันนี้คือเรามาถึง embassy นะคะ คือเขาก็จะแบบเขารู้เลยเหรอเพราะ
เขารู้เลยว่า
รปภคือเขาจะแบบมี list ว่าแบบรุ่นอะไรบ้างอะไร
ใช่
ใช่
เงี้ยเหรอ
คือคือเราฮอแบบท่องเป็นแบบเหมือนเหมือนเหมือนท่อง
โอ้
list เลยอะท่องหนังสือ
ยากนะ เป็นรปภก็ยากเหมือนกันนะชีวิตอะโอ้ยคือคือจอดหน้าห้างนี้เลยเหรอ
ใช่แล้วจ้า
อ๋ออย่างนี้นี่เองอุ้ยโคตรเท่อะโอ้ไม่เคยมี moment ได้จอดรถหน้าห้างเลยอะทุกคน ก็คือจริงๆ
นั่ง
ไม่ต้องเซอร์ไพรส์เมลหรอกเซอร์ไพรส์ฟังได้แหละคลิปเนี้ย
เลยตัวเอง
เซอร์ไพรส์แบบไม่เคยได้แบบมาจอดรถหน้าห้างอะน่าตื่นเต้นนะ เออในที่สุดนะคะเราก็เจอแล้ว
ครับผมทำไมผมเห็น เอ่อเพื่อนๆของผมนะฮะจากช่อง CarBustion ใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
ใช่ครับผมเคยดูอยู่นะครับ เกิดอะไรขึ้นครับ
บังเอิญเจอ
โอเคสรุปมันเกิดอะไรขึ้นก่อนตอนนี้ผมงงมากงงจริง
ปีข้าวไป เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะอ่ะพาไปเยี่ยมชมชม
ไปชมรถก่อน
ไปเยี่ยมชมแต่คุณไม่ได้นั่งแล้วเพราะว่า
โอ้โหเฮ้ยจริงป่ะไม่ได้นั่งเหรอ
เพราะว่าเพราะว่าเราเล่น
ไม่ต้องสตาร์ทเครื่องก็ได้นั่งเฉยๆก็ยังดี
<laughs> เธอรู้หรือเปล่า นี่คือรถคู่ใจของเจมส์บอนด์
นี่คือรถคู่ใจของเจมส์บอนด์ใช่ไหมฮะ
เจมส์บอนด์
ศูนย์ศูนย์เจ็ดเจมส์บอนด์ที่เราดูตั้งแต่เด็กนะครับนี่คือรถคู่ใจของเขาแล้วผมได้สัมผัสไปที่ประตูของรถแล้วนะครับตอนนี้ร้อนมากเลยนะฮะหลักๆแต่สวยจริงๆครับโอ้โหมันเหมือนความฝันอะประทับใจครับ Aston Martin นะผม
เลขออก
ใช่ครับทุกครั้งที่เห็นก็คือแค่แบบเดินผ่านในห้างเดินเฉียดอะไรเงี้ยฮะแต่ก็ไม่ได้คิดจะไปดูเพราะว่าเราก็ไม่ได้คิดที่จะได้ไปครอบครองอยู่แล้วนะครับแต่วันนี้มีโอกาสได้เห็นตรงนี้นะครับตื่นเต้นมากจริง
เดี๋ยวเราจะไปนั่งจิบชายามบ่ายกันนะครับ ที่ The House of สาทรนะครับ
ออนครับออน
On
ออนครับ
ที่ The House on สาทรนะครับ เราไปกันดีกว่า
โอ้โห
โอ้ โห
ชอบชอบชอบอะไรอย่างงี้ชอบอะไรอย่างงี้
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
ไอ้ที่ที่ขออีกทีได้ปะ
เฮ้ยฟิน
reaction มันสุดยอดจริงๆเฮ้ย
ไม่มีแสดงของจริงทั้งนั้นเลยโอ้ยฟิน
สุดยอด
เชี่ย
คือเสียงนะครับเสียงมันคนละแบบ
อันนี้อันนี้เป็นโหมดที่แบบว่าเป็นโหมดเสียงดังนะโหมดไวๆ
อ่า
ชอบชอบอันนี้แหละ
คือใช่
อันนี้แหละ
บ่งความเป็นเรา
ใช่
ก็ขับรถแรงมันก็ต้องดัง
โอ้ my god
เฮ้ย โอ้
ชอบครับชอบ
รถตดรถตดได้ยินไหมรถตด
คือเอาจริงตอนบางทีเราเป็นคนข้างนอกอะเราแบบเฮ้ยรถเสียงดัง
ว้าว แต่พอมานั่งเขามาขับเอง
แต่พอเรามาอยู่ข้างในเราเข้าใจความรู้สึกเขานะ
เออมันสะใจใช่ไหมเออ
เฮ้ยมันแหมมันอะไรเงี้ยเอ้ยเราเข้าใจเลยอ่ะเออ
เออมันต้องมา คือถ้ารถมันแรงแล้วมันเสียงมันมันไม่ใช่ใช่ไหม
ใช่มันจะมากุ้งกิ้งกุ้งอะไรวะ
คันนี้มันใช้เครื่องยนต์
ปกติ
วี สิบสอง ก็คือเครื่องยนต์มันใหญ่มาก วี สิบสอง แปลว่าเครื่องยนต์เอามาวางกันเป็นตัว V
สิบสองสูบ
อ๋อมันเป็นที่มาของคำว่า
สิบสองสูบ
วี สิบ
ใช่
อ๋อวี
สอง
สิบ
ก็
สิบ
สอง
คือปกติเครื่องยนต์จะวางเป็นแถวเดียวถูกไหมเรียงกัน
สองสูบวางแบบวี
แต่ว่าอันนี้ลูกสูบจะวางข้างละหก
เป็นสิบสองอัน
ใช่ ก็เลยเรียกว่า วี สิบสอง
พวกรถทั่วๆไปส่วนใหญ่จะประมาณสี่สูบคันนี้คือสูบมากกว่าสามเท่า
โอ้ย สามเท่า
เท่านะ
วี สิบสอง เนี่ย เครื่องยนต์ถือว่าเรียกได้ว่าเป็น top สุดแล้วของเครื่องยนต์บนโลกเนี้ยที่แบบว่า
อือฮึ
เขาผลิตกันทำให้เครื่องยนต์มันใหญ่มาก ก็คือแค่เครื่องอย่างเดียวก็หลักหลายร้อยหลายร้อยกิโลกรัมอะไรอย่างเงี้ย
อื
เออ
ม
ทำให้แต่ว่าคันนี้เนี่ยเอาเครื่องยนต์ไว้ข้างหน้าเนี่ยทำให้ไม่มีหนึ่งคือที่สำหรับใส่เกียร์เนี่ยมันก็เล็กลง
อ่าเข้าใจ
เพราะมันเครื่องยนต์มันใหญ่ แล้วก็สองก็คือน้ำหนักมันเยอะ
อ่า
เขาเลยเอาเกียร์ไว้ข้างหลัง
โอเค
ตรงนี้นี่คือเกียร์
ใช่ นี่ไอเตียงตรงที่อยู่ระหว่าง frung กับอาร์ตคือเกียร์
อืม
เอาเหรออ๋อ
ใช่ เป็นเกียร์
ซึ่ง balance มากทำให้มันขับเป็นไงครับคุณยูจีน
สำหรับ ขับแล้วมั่นใจ
มันจะรู้สึกเหมือนรถมันเป็นก้อนเดียวกันไม่มีการแบบ
ใช่
โยนไปโยนมาอะไรเงี้ย
อ่า
อ่า
เมลขับรถเร็วไหมป่ะ
โหช้าเป็นเต่าเลย
เอาเหรอ <laughs> ก็ดีนะปลอดภัยปลอดภัย
เออเนี่ยเมลเมลจะแบบเป็นแนวแนวแบบอู้
โอ้ย
แนวแบบ
แล้วก็เลี้ยวซ้ายข้างหน้านะครับ
แนวแบบขับขี่ปลอดภัย
โอเคปลอดภัยเออ
ผม
ขับขี่ปลอดภัยใช่
ก็ดีนะ ตัวนี้คือแฟนอะแบบขับรถเร็ว ไม่ได้เลยคือเราขับเราต้องขับช้าๆทั้งที่เราเป็นแบบนักรีวิวรถไงแต่เราแบบเออ
เอาเหรอ ไม่ต่อ อ่าเข้าใจเข้าใจ
กลัวป่ะพอมีคนอื่นมันจะเป็นแบบ
ใช่คนอื่นคนอื่นขับเราก็จะกลัว
นี่มาที่จอดเราเนี่ยเขาจองให้เนี่ยรอเรือแปดหนึ่งศูนย์หกอ่ะ
โอ
ใช่เบอร์โทรเราปะ
ใช่ใช่
้
เป็นไง
โหนี่มัน
สุด
privilege นะคะทุกคน
ไม่ได้
ขอโทษทีครับผม
ไม่ได้จอดในซองนะครับขอโทษ
โอ้ ใครว่าโลกนี้มันคือความเท่าเทียมวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดราม่าเฉย
ดราม่าเฉย
เงินซื้อได้ทุกอย่างค่ะ
ถ้าใครที่บอกว่าเงินก็ซื้อทุกอย่างไม่ได้เอามาให้ผม
ใครบอกว่าเงินซื้อทุกอย่างไม่ได้
เดี๋ยวผมซื้อให้ดูเดี๋ยวผมซื้อให้ดู
นี่นะคะทุกคน มันไม่ใช่ประตูธรรมดา มันเปิดอย่างงี้ ปึ้ง เป็นไงล่ะ
อยากลองขับไหมครับ
อะไรนะ
อยากลองขับไหมฮะ
ยาก มา ที่บ้านไม่มีใครให้ขับเฮ้อ
ทีนี้เราจะมาป้ายยาน้อง frung นะครับ จาก laohaifrung ว่า
โอ้
Aston Martin เนี่ยมันมีอะไรดีคันนี้
อ่ะได้
อย่างแรกเลยนะ นี่ตราของเขานะครับ เป็นปีกนก เป็นเขาเรียกว่า
อืม
wingback คือจะเป็นปีกแบบสยายสวยงามมากเลย ถ้าดูคันนี้คือเหมือนทุกอย่างอ่ะมันจะเหมือนเป็นปีกหมดเลย อย่างไฟหน้าอย่างเงี้ยถ้าดูไกลๆมันก็เหมือนเป็นปีกสยายอย่างงี้ใช่ป่ะ
โอ้ยจริง
กระโปรงหน้ามันอ่ะ เปิดแบบเก๋มาก เขาเรียกว่าอะไรนะ
เป็นแบบ clam ปะ
clamshell เอ้ยได้อยู่นะเนี่ย
clamshell เออเป็นแบบหอยเปลือกหอยเปลือกหอย
นี่นี่นี่ เปลือกหอยเปิดอย่างงี้ครับนี
โอ้ยอุ้ยเท่มากเลยอ่ะ
่ อู้ นี่
อุ้ย
ขึ้นเองด้วย พอเราเปิดกระโปรงมาเราก็เจอเครื่องใช่ไหมที่เราคุยกันในรถว่ามันเป็นเครื่องอะไรนะ
อ่าฮะ วี สิบสอง
วี สิบสอง ใช่ เป็น สิบสองสูบเรียงแบบ
สิบสองอ่า
V คือถือว่าเป็นเครื่องที่ใหญ่มากๆเลยนะ ก็คือ
เออแน่นมากจริงในเนี้ย
ใช่คือจะหายากมากๆ เครื่อง วี สิบสอง ยุคนี้หาซื้อไม่ได้แล้ว และที่สำคัญคือกระโปรงเขาเนี่ย
ครับ
ปิดแบบ soft close soft close ก็คือแค่เราแตะมันจะดูดเอง
อ่า คือยังไงคะ
ดูนะ เฮ้ย เห็นปะมันดูดเอง
อุ้ยมันแบบมีล็อกเข้าไปอีกชั้นหนึ่ง
ใช่ เมื่อกี้ที่ฟังลงจากรถใช่ปะจำได้ไหมว่าประตูมันเปิดขึ้นแบบไหนนะ
ใช่ มันเป็นแบบ swan door
Swan door คืออะไร
เป็นแบบปรึ๊บปรึ๊บปรึ๊บเปิด shake hand แต่ประตูเป็นแบบ
เปิด shake hand
swan door
Swan door แปลว่าปีกหงส์นะครับ
เออ
ก็คือมันจะเปิดขึ้นแบบเอียงขึ้นประมาณ สามสิบ องศา
เพื่อที่ว่าแบบไม่โดนฟุตบาท
ใช่
หลบฟุตบาทฮะ
แล้วก็ที่สำคัญคือมันเก๋ด้วยนะครับ
ถูกค่ะ
เก๋มากๆ แต่ประตูเนี้ยเขาจะไม่ใส่ soft close มาให้
อ่า
แต่ว่าเขาจะใช้ gravity ในการทำให้มันไหลเอง
เอ้ยเออ
นี่เห็นป่ะแบบเราออกแรงนิดเดียวมันจะปิดให้เลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือที่เป็นปรัชญาการออกแบบของ Aston Martin ก็คือทุกอย่างในรถคันนี้ใช้ได้จริงทั้งหมด เช่นช่องต่างๆ
อ่า
นะครับ อย่างตรงนี้ นี่ก็เป็นช่องที่ใช้ในการระบายลมจากล้อเนี่ยคือเป็นช่องจริงๆเลยเขาบอกว่าทิศทางลมอ่ะมันจะแบบโดนแหวกโดยไอ้กระจกข้างอันนี้
เอาไว้ทำอะไรฮะอ๋อ ระบายลม อ่า
ฟืบเสร็จ ลมมันวิ่งไปนี่เนี่ยลมเข้าทางนี้แล้วก็ออก
อืม ออกท่อ
ทางข้างหลัง ใช่คือเหมือนรถปกติมันจะมีสปอยเลอร์ใช่ป่ะที่แบบว่าใหญ่ๆอ่ะที่แบบใหญ่ๆอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
มันเอาไว้สร้างแรงกด
อ
แต่ว่าคันืนี้ไม่ต้องมีสปอยเลอร์ก็จะมีแรงกดได้โดยการที่ลมเข้านี้ใช่ไหมลมออกนี้ฟึบมันต่อกัน
ม อืม
เพราะฉะนั้นมันก็จะมีเหมือนมีแรงกดเข้ามาด้วยในตัว
soft close ค่ะ close ไหม soft ไหม
นี่ดูดแล้วเห็นปะนิ่มมากเราไม่ได้ยินเลย อย่างฟังเห็นคันนี้ครั้งแรกแล้วรู้สึกเป็นยังไงอะ
รู้สึกแบบสวยอะมันแบบคือคือความภาพแรกก็คือแบบอุ้ยสวยแบบสวยแบบไม่ใช่เราธรรมดาแน่ๆอะไรเงี้ย
เออใช่ปะ อืมและนี่ก็เป็นคร่าวๆของรีวิวรุ่นอะไรครับ
Aston Martin DB สิบเอ็ด วี สิบสอง ค่ะ
จัดเต็มมากๆ เดี๋ยวเราจะไปกินชาแบบชาวอังกฤษกันใช่ไหมฮะ
เฮ้ย ยังมีอีก
มีอีก
มีอีก ได้
และรับชมแบบเต็มๆและที่ช่องของเล่าให้ฟังนะครับ
ได้ฟังค่ะ
ไปกด subscribe ได้นะครับ
<laughs> ไป
หลังจากเราใช้ชีวิตหนึ่งวันกับอ่า supercar Aston Martin DB สิบเอ็ด เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างแต่ละคนความรู้สึก
คือเรารู้สึกว่าแบบไม่คิดไม่ฝันอยู่แล้วคือแบบไม่เคยคิดเลยว่าแบบเอ้ยวันหนึ่งจะได้นั่ง supercar หรืออะไรอย่างเงี้ยเออเพราะจริงๆก็คือแบบปกติก็คือเป็นคนไม่ได้แบบอินมากเรื่องรถอะไรอย่างเงี้ยเออพอได้มานั่งก็รู้สึกว่าโอ้โหว้าวเป็นกำไรชีวิตอะแบบได้นั่งรถราคา
อืม เรื่องรถใช่ไหม เข้าใจ
ยี่สิบห้า ล้านอะทุกคนแบบว่าแบบ
ขนาดคนที่ยังไม่อินเรื่องรถก็ยังแบบ
amazing
ยังรู้สึกว้าวกับมัน
ใช่
ว้าวกับคันนี้ใช่ปะ
ใช่
ส่วนของมิวก็รู้สึกเหมือนกันครับว่าผู้ชายพื้นฐานมันมีอะไรชอบคล้ายๆกันอยู่แล้ว
อืม
เรื่องรถก็เป็นอันหนึงอยู่แล้วอะไรเงี้ยที่แบบ
เป็น part หนึ่งของผู้ชายอ่ะ
แต่วันเนี้ยมันได้มากกว่านั้นคือเราสัมได้สัมผัสได้มานั่งได้มารู้เกี่ยวกับมันก็ทำให้รู้ว่า เออทำไมมันถึงแพง
อืม
มันมี story มีแต่ละจุดทุกจุด
นี่คิดว่าขับได้ง่ายแล้วก็ดีมากเหมาะกับฟังมากเลยค่ะ
แล้ว
จริงๆแล้วแบบทาง marketing Aston Martin อะไรเงี้ยก็ถ้าสมมติอยากแบบเองให้ฟังมาขับก็เดี๋ยวฟังจะขับโชว์ทั่วกรุงเทพเลยแบบอืออวดอย่างเดียวเลยขับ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 นี่ Aston Martin นะ Aston Martin นะอะไรอย่างเงี้ย
นี่คือที่ไหนนะมึง เฮ้ย นี่ที่ไหนวะ
The House on Sathorn
ที่ไหนวะ
ออนนะครับ
ใช่
House on สาทร
ใช่
ก็อยู่ที่โรงแรม W Hotel
ใช่ฮะ
Bangkok
คือมันเหมือนในในหนังเลยแบบแบบอยากจิบชายามบ่ายอยากอะไร
ครับ อ่าใช่แต่แต่บรรยากาศมัน
อืม
อย่างเงี้ยคือมันได้ feel แบบในในหนังมากอะ
อ่าใช่ใช่
อ่าคือที่ผมเลือก location เนี้ยเพราะว่า
เพราะอะไรคะ
มันหนึ่งคือน่าจะสงบ
อ่ะทำไมครับ
เพราะว่าเนี่ยเป็นแบบเหมือนเป็น
อืม
courtyard เนาะกลางบ้าน
อืม
แล้วก็แบบว่ามีตึกล้อม
เออ
อ่า
บังแดดให้เรานะ
จริงจริงจริง
ทำให้เราหนึ่งได้ outdoor แล้วก็แดดไม่ร้อนสำหรับ CarBustion นะครับ ก็ขอจบคลิปแรกของโชเฟอร์
โชเฟอ
อื
ไว้เพียงเท่า
ร์
ม
นี้นะครับก็
นะครับ อี พี หนึ่ง คอมเมนต์มาเยอะๆ ว่าแบบอยากให้ทำแนวไหนอะไรยังไง อยากให้พาใครไปก็ได้นะ นี่คอมเมนต์มาได้เลย แล้วก็วันนี้ต้องขอขอบคุณอะไรบ้างครับ Aston Martin Bangkok นะครับที่ให้
อืม
db11 เรามารีวิวนะครับ แล้วก็ House on สาทรนะครับ ที่ให้เรามาจิบชายามบ่ายแบบนี้
อืม ดีใจมากที่แบบได้มาเป็นแบบแขกรับเชิญ อี พี แรกเลยของแบบโชเฟอร์อะไรอย่างเงี้
อีพีแรก ครับ
ครับผม
ยค่ะก็ ฝากรายการแบบของแบบพี่ๆด้วยนะแบบ CarBustion แล้วก็โชเฟอร์ ก็อย่าลืมกดไลค์กด
ครับ
subscribe กดแชร์กันเยอะๆนะคะ
เย
ฝากช่องฟังด้วยครับ
้
อ๋อแล้วก็ฝาก laohaifrung ด้วยนะคะ ก็จะเป็นคอนเทนต์แบบ lifestyle ทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยเออก็
ครับผม
ประมาณนั้นค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะ ไปกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันเยอะๆนะคะ